ครับสวัสดีครับมาอยู่ช่องพายพรชัยครับ
ไม่ใช่คนละตัว
คนละตัวนี้คือพ่อครับพ่อพรชัยครับ นี่ก็
ถอยถอย
บริษัทน้ำมันเหมือนกันครับผลิตน้ำมันขายเหมือนกัน
ถอย
พี่ไก่จะขายน้ำมัน ขายหุ้นส่วนไหม <laughs> จะขายหุ้นส่วนบริษัทน้ำมันนะครับเนี่ย สนใจติดต่อได้พี่ไก่นะครับ
ลง
ผลิตแต่น้ำมันเลย
ถอย
พลายเบิร์ดครับพ่อพรชัย
ถอย
พ่อของพรชัยเองครับ
ลง
หรือหลายๆเชือกครับ จำไม่ได้
เออลง
นี่
เออ
สั่งง่ายครับ
หมดลงถอย
แต่ของผมนี่ วิ่งใส่ครับ
ถอยถอยหมดลงถอย หมดอ่ะ เออ ลง เออถอยเนี่ย เอ
หน่อยไอ้ไก่
อย่อยแต่ว่ามันไม่ย่อยออก
นี่
ยานมันไปลำก็แล้วบุบบับมันไหล
เขาเคยออกแล้วนั่น
เลยไม่อยากเอาไป
<laughs> บริษัทเคยออกแล้ว
มามามาเบียนนะ
สงสัยสิขายหุ้นคือกันนะ
เบียนนะ เบียนนะ
ขายหุ้นบริษัทน้ำมันคือกันแหละ
ตอกเสาปัดขึ้น ปลูกใส่นุ่นอึบอับอึบอับ
<laughs> ของข่อยผลิตแล้วนั่นอึงลึงเลยกลมมัดเลย อย่างอื่นถ้าเบิ่งมันจวบปากคนวะอื่นนี่
หาตัวใหญ่ใส่ปอกใส่ยัง
ใช่อยู่ ผูกล่างเลยแล้ว
หมัดลุดตีนลุดมือมาแล้วยิงตะยาตายหา
เนาะ เสียสั่งหมด
สั่ง
นี่ครับ
เรียนมานี่ มา
แต่ว่าก็ยังไม่ตกมันเท่าไหร่ครับ ยังไม่เต็มที่สั่งง่ายอยู่
มามามา มา กินกับรถด้วน
ของผมกินอ้อยไป2 มัด
มา
เมื่อวานเรียบร้อยครับ
แน่ แน่ มากินพวกนี้ มา มานี่
ไปแล้วครับเข้าหลัก เข้าสถานที่ ดูครับ พี่ไก่ก็แบกแต่ไม้สอยมดแดง
เราไม่ประมาทครับเราไม่ประมาทเราอยากเป็นข่าว
เหรอ นึกว่าไว้สอยไข่มดแดง
เราไม่อยากเป็นข่าว
เอาแล้วแม่ถือว่าวิ่งเร็วดีกว่าไหม
ไม่วิ่งครับผมไม่วิ่ง
เหรอ
ผมไม่มีโอกาสวิ่งครับ
วิ่งไม่ได้แล้ว
ผมระบบ control ผมดีรีโมทยังดีอยู่ ยืน เนี่ย
นี่แหละครับบริษัทน้ำมันของพี่ไก่ครับ สนใจติดต่อได้ ขายหุ้น <laughs> ขายหุ้นบริษัทเลยครับ
ออกมา เออมาออกมา
ถึง ฤดูกาลนี้ก็ต้อง ตกมันหลายๆเชือกครับ
ออกมา
หน้าหนาวเนาะ
ออกมาออกมา
หญ้าก็มัน อ้อยก็หวาน
ที่มดที่800อยู่แล้วนี่ยาที่มดอยู่เลย
เมื่อเดียวดิ
เดี๋ยวทำนี่นึง มาออกมา
<laughs> ดูครับ
ไป เดิน ฟัง โอ้ย เดิน มาเดินนะ
ครับ
หมุน ทางไหนยาอยู่ทางไหนเนี่ยหมุน มาออกมา
สนใจติดต่อได้ครับ
มาออกมา ออก เออออกมา
ไก่ดีเซลครับ
ออกมา
ติดต่อพี่ไก่ได้นะครับไก่ดีเซล
มาออกมา
<laughs> แต่ละปีผลิตแต่น้ำมันขาย ไม่ได้ทำการทำงานอะไรหรอก
ฟัง เดินออกมา เก็บ เดี๋ยวนี้ เก็บมา มาออกมา ออกมาออก ออกมา เออออกมา
งาสวยมากครับ
ออกมา หอบไปหลายเป็นยังมา
<laughs>
มา
ยานอิ่มเนอะ
เดี๋ยวนะ หอบไปหอบ ออกมา
นี่หอบหญ้าไปกินด้วยครับ
หอบไปหอบ เออหอบมา หอบมา มาบัง นี่ นี่ หมุน หมุน
พรุ่งนี้ผมก็จะได้ถือไม้สอยไข่มดแดงเหมือนกันครับเหมือนกับ พี่ไก่ดีเซล <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อนครับ safety ถ่ายอยู่ที่ไอ
ถ่ายได้หลายมากเนี้ย มันถ่ายก็ไม่เอาเขารักผัด ปูดขาว คือปูดขาวมันหวาน
นี่ หลายๆเชือกครับ นู่นฝั่งนู้นก็มี เป็นแถวรอบสระเลยครับ วัน ถึงเดือนธันวาพลายเบิร์ดจะตกมันทุกปีครับ ธันวามกราตกมันประมาณ2 หรือ 3 เดือน บางครั้งบางรอบก็ 6 เดือนนะครับ เป็นประจำของทุกปีครับ ประมาณ ธันวาครับ ธันวามกรากุมภาประมาณนี้ครับ หมดหนาวพอดี ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ แขกก็ไม่ต้องรับ
เยอะขนาดไหนเราก็ไม่สน
<laughs> เราก็ไม่สน
หูต่างหากจะของขาด
บ่ตัดเนี่ยเนาะ
แต่ยาทา
ยายัง
หวดเด้ขอหมอไว้หาทาจังไหนยา ทาเดียวเดียวหมด ยาตัวนั้นดีกว่า ทาแป๊บเดียวยาวอยู่ คือลำจะเสาหนึ่ง
นี่นะ
ลำกันคิวหมดเลยบน
ลำ
ก็เลย
ข่อยเนี่ยมาฟังคุณนี่ได้คำของข่อยดีกลมเลยนั่นไปถึกน้ำ ไปถึกขี้ตมมือนี้หน้าปันลูกบอลเลยตาเป็นลูกบอล2-3 มือแล้ว บอกกับเมียว่า หืมหย่อยมือใดเนาะแม่นอีหลีเลย
ให้มันมีเสาดีๆไว้ยามันปวดหัวให้มันตัด
เห็นบ่ได้เอาขึ้นมานำเขาติ มือนี้ แฮงไปถือขี้ตมแฮงเป็นบักใหญ่เลยไปบักใหญ่เลย
หลับเลย
เอออึ้งลืงเลยนั่น ครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลให้เยอะด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ